สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ วันนี้พบกับผมตั้มวิชยะจารุจินดา และพี่เปิ้ลจารุณี รวมไปถึงทีมงานบริษัทไทยธรรมนะครับ ก็มีแขกรับเชิญ แล้วก็เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวของสุขภาพและความงามที่น่าสนใจ วันนี้เราก็มีเรื่องน่าสนใจมานำเสนอเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะในเรื่องของโรคภูมิแพ้ตามสถิติแล้วมีคนเป็นมากและเพิ่มจำนวนขึ้นมากนะคะจน จนหลายๆท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำยังไงถึงจะมีช่องทางที่จะรักษาให้หายขาด ได้เร็วๆนะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่เป็นโรคที่รักษาได้ยากเขาเป็นโรคเรื้อรังโรคหนึ่งแล้วก็เป็นโรคที่สร้างความทรมาน สร้างความรำคาญให้อย่างมากโรคหนึ่งนะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ เธอเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็เป็นมานาน แต่อาการของเธอนี่ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะอาการแสดงโรคภูมิแพ้ที่จะเป็นทางน้ำมูกอย่างเดียวนะคะ จะมีเรื่องของสิว คัน มีอาการอักเสบเกิดขึ้นมากมาย เดี๋ยวเราฟังจากปากของเธอเองดีกว่านะคะ เพราะเธอพร้อมจะมาเล่าประสบการณ์นี้ให้กับคุณผู้ชมฟังแล้วล่ะค่ะ ขอต้อนรับคุณปิยพัฒน์สงมาศหรือน้องน้ำตาลจากจังหวัดพัทลุงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเราในเรื่องของโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นมายังไงคะ
ก็ตอนแรกตาลเป็นคนใต้อะนะคะ จะมีฤดูฝนเข้ามาเยอะ แล้วก็ที่บ้านจะมีสวนด้วย ก็จะมีเกี่ยวกับพอหน้าฝนก็แพ้อากาศบ้าง แพ้ฝุ่น แพ้แมลง แพ้ใบไม้ใบหญ้าที่สวนน่ะค่ะ ตั้งแต่จำความได้ก็ประมาณมัธยมตอนต้นก็เริ่มจะมีอาการที่แบบ
อืม หนักๆ
ใช่ พอหนัก ๆ เข้าก็จะเริ่มมีสิวตามมา เป็นสิวผด สิวผื่น อะไรเงี้ยค่ะ ก็คันบ้าง บางทีก็เป็นสิวอักเสบ
อาการที่แสดงของโรคภูมิแพ้ก่อนเลยที่เรารู้สึกว่าโอ้โหตายละ เอ่อ ทรมานแล้วหงุดหงิดแล้วกังวลอะไรเงี้ยค่ะ มันเริ่มมายังไงก่อนนะคะ น้ำมูกไหล
ก็จะจามตลอดเวลาเลยแบบ คือถ้าใส่ผ้าปิดจมูกก็ลำบากหายใจไม่ค่อยออก ก็เลยถ้าเกิดปกติก็คือพ่อจะพาไปหาหมออะค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดให้คุณพ่อบอกว่าทานยาหมอบ่อยๆทุกวันก็ไม่ดีร่างกายเราแบบเดี๋ยวจะส่งผลต่อตับบ้างอะไรบ้างอะค่ะ
อืมแล้วก็กังวลนะคะเพราะว่าเริ่ม่โตขึ้นละจนถึงมัธยมละใช่ไหมคะ
ก็เลยใช ใช่ค่ะ ตาลก็ลองว่า อืม ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูว่าจะทำยังไงได้บ้าง เริ่มจากค้นหาว่าเอาอะไรดีที่ว่าลดการอักเสบ ไม่อยากหาหมอ ไม่อยากใช้ยา กลัวว่าเขาจะเลี้ยงไข้อะค่ะ
อื
เดี๋ยวจะยิ่งไม่หาย
ม
คือเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ ก็เลยดูว่ายังไงดี ก็หาข้อมูลว่าหาน้ำมันปลาก่อนแล้วกันค่ะ
จากที่ไหนคะ
เท่าที่ค้นหาข้อมูลก็ดูมาเรื่อยๆ ก็ ก็มีหลาย หลายผลิตภัณฑ์เหมือนกัน แต่ว่าคือครั้งแรกตอนนั้นที่ตานอยู่กรุงเทพอะค่ะ คือเคยได้
ค่ะ
เคยได้ทานเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นมาแล้ว แต่ว่าบังเอิญเพราะว่าลงบ้านกลับมาที่ใต้ค่ะ ระหว่างปิดเทอมก็บังเอิญมาเจอที่ ที่พัทลุงอะค่ะ
ในช่วงที่เราอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะเราเคยได้
ใช่
รับประทาน
ใช่ค่ะ
สารสกัดเมล็ดองุ่นจากบริษัทไทยธรรมใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วก็หยุดไป
อา ใช่ ใช่ เพราะตอนนั้นหนูหนูไม่รู้ว่าของบริษัทไทยทำคือสารตัวเนี้ยคือช่วยอะไรบ้างแค่ว่าทานไปแล้วหน้าใส
ทานไปแล้ว อืมอืม หน้าใส
ใช่
อ๋อค่ะ
ก็ทานต่อแต่เราก็ไม่รู้ว่า
อืมอืม
เฮ้ย มันรักษาไปในตัวนะ มันช่วยให้ดีขึ้นจากภายในนะ
อืม
แล้วพอกลับบ้านมาปุ๊บก็ลองเข้ามาที่เนี่ยค่ะ
เห็นว่าสมัครเลย
ใช่
<laughs> แต่รู้สึกขอบคุณมากเลยสมัครเลยเป็นสมาชิกเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วซื้อขนกลับไปที่นู่นหมดเลย
เลยคะเลยคะแล้วจากนั้นจากนั้นพอเป็นสมาชิกแล้วก็ได้เริ่มเริ่มทานแล้วกับปัญหาของภูมิแพ้ล่ะคะ
ภูมิแพ้นี่ดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ทานไปก็ประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกัน ประมาณ สองถึงสาม เดือนเหมือนกันค่ะ ทานติดต่อกันเรื่อย ๆ
อืมอืมอืม
อืมทานหลายตัวจนว่ารู้สึกว่า คือทานจนลืมไปเลยว่า อ้าว หายแล้ว จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นกรุงเทพอากาศหนาวมาก แต่ว่าหนูก็ใส่เสื้อแขนยาว ใส่ผ้าพันคอปกติ แต่เราไม่มีหวัด ไม่มีจาม ไม่มีน้ำมูกไหล ไม่แสบจมูก
อืม
ไม่เป็นภูมิแพ้เหมือนที่เคยเป็น
ที่เคยทรมานไม่เป็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ก็งงเหมือนกันว่า อ้าว นี่อากาศหนาว ทำไมเราไม่มีอาการ
มีตัวไหนบ้างอะคะที่ที่ใช้รับประทานนอกจากน้ำมันปลาเมล็ดองุ่น
น้ำมันปลาค่ะ สารที่ว่าช่วยต้านสิวอะค่ะ
ช่วยต้านสิวด้วยนะคะสารอาหารต้านสิว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของดูแลตับด้วย
ใช่ ล้างตับ เพราะว่าเคยผ่านการ
ใช่ไหมคะ ทานยา
ทานยามาเยอะเหมือนกัน
ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอโชว์ภาพก่อนนะคะ
<chuckles>
ว่าที่น้องน้ำตาลของเราบอกว่าเป็นสิวเนี่ยเป็นยังไงนี่ค่ะอีตอนที่เป็นขนาดนี้ค่ะเนี่ยที่ตามแก้มตามหน้าผากขนาดนี้ค่ะสามารถแต่งหน้ากลบได้ไหมอะ
แต่งได้ แต่มันจะมีเจ็บ ๆ เป็น จะเป็นสิวเหมือน เหมือนมี จะมีหนองใช่ค่ะ
อักเสบ แล้วหายไหมอะพอพอเราได้ได้มาทานตอนนี้ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องสิวอยู่ไหมคะ
สิวแบบนั้นไม่มีแล้วค่ะ จะมีก็อย่างเช่น เหมือน อืม ช่วงประจำเดือนของผู้หญิงก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีมาบ้าง
เป็นเรื่องปกติอืม
ใช่แต่คืออยู่ดี ๆ ภูมิแพ้ขึ้นแล้วสิวเห่อนี่ไม่มีแล้ว
แต่ว่าน้องน้ำตาลเคยบอกว่าเคยใช้วิธีฉีดกลูตาไทโอนใช่ไหมคะเพราะเราอยากจะให้ผิว
ใช่ค่ะ ใช่ มันใส
จากที่เคยเป็นด่างๆดำๆแล้วอยากให้หายด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว แล้วยังฉีดอยู่ไหมคะหมายถึงตัวผิวขาว
ตอนนี้ตอนนี้ไม่แล้วค่ะเพราะว่าตอนเริ่มแรกที่ว่าคิดที่จะฉีดเพราะว่าเรามีรอยแผลเป็นที่ใบหน้าด้วยที่ตามตัวด้วยก็เลยว่าถ้าเกิดฉีดแล้วถ้าถ้าตัวใสขึ้นก็เดี๋ยวรอยแผลเป็นอาจจะจางลงแต่ว่ามันใช้ได้แค่ระยะแบบสั้นๆนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดเราหยุดฉีดปุ๊บก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ฮิตกันมากเลยนะฉีดผิวขาวเนี่ยนะคะฮิตกันมาก
ใช่ ใช่แต่อันตรายมากนะหนู
ก็ก็ต้องศึกษาข้อมูลกันนิดนึงนะคะในในบางที่บางท่านหรือว่าผู้ที่จะฉีดเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงไหมนะคะเป็นคุณหมอจริงๆเราก็น่าจะใกล้หมอที่สุดอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วตอนนี้ไม่ได้ฉีดแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวนี้ที่รับประทานเข้าไปนะคะก็ก็เป็นสารอาหารช่วยผิวขาว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ทานไปด้วย
ทานด้วยค่ะทานควบคู่ไปด้วยกับสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
อ๋อ
ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลย
ได้ผลไหม
สุดๆ
สุดๆ <laughs> จะฟังแล้วชื่นใจจังเลยนะคะในในฐานะที่เราเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันเนี่ยจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะในแพทย์ทางเลือกในปัจจุบันนี้นะคะมีการนำเอาสารสกัดหลายๆชนิดเลยนะคะมามาช่วยในเรื่องของภูมิแพ้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยโดยที่มีกลไกหลักคือการการทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ไวต่อการกระตุ้นนะคะโดยสารที่ก่อภูมิแพ้แล้วก็ทำให้สารฮิสตามีนถูกหลั่งออกมาเมื่อสารฮิสตามีนถูกหลั่งออกมาก็จะมีอาการจามมีน้ำมูกมีอะไรต่างๆที่แสดงอาการทรมานเนี่ยนะคะแสบหน้าบางทีถึงกับบวมด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยน้องน้ำตาลเนี่ยเขาถึงขั้นจมูกบวมหน้าบวมนะคะจนทั้งเขาไปเจอศูนย์ที่พัทลุงแล้วก็ได้แนะนำกันนะคะเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้เหลือแค่นิดหน่อย
ใช่เหลือแค่นิดหน่อย
กรณีที่เคยแพ้มาทั้งหมดเนี่ยสภาพสิ่งแวดล้อมในบ้านเนี่ยไม่เป็นไรแล้วแต่มาแพ้ตัวอะไรนะจ๊ะ
ขน
ขนสุนัขขนแมวนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูแลรักษาต่อเนื่องไปอีกอีกนะคะอีกสักระยะหนึ่งอาการนี้เราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะนะคะจากขอให้หายสนิทเลยไม่เป็นอะไรอีกเลยนะคะน้องน้ำตาลได้แนะนำกับกับคนรอบข้างบ้างหรือเปล่าค่ะ
น้องหมาที่บ้าน แนะนำค่ะ
ในเรื่องไหนบ้างคะในเรื่องภูมิแพ้หรือว่าในเรื่องสวยงามด้วย
เรื่องความสวยความงามงาม
ได้ผลไหม
<laughs> เรื่องหน้าใส
ได้ผลไหมคะกับเพื่อนๆน่ะนะคะ
ได้ผลค่ะ ใช่ก็เกี่ยวกับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นก็หน้าใสแล้วก็เรื่องผิวกายด้วยที่สกัดจากมะขามป้อมอะค่ะ
เออค่ะ อืมค่ะค่ะ
ได้ผลดี
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเรามีน้องน้ำตาลซึ่งมีประสบการณ์จริงๆมาในเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็ในเรื่องของสิวอักเสบนะคะเธอก็อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านก็ขอให้แบบฝากได้เลยค่ะมาตั้งไกลเชิญเลยค่ะ
สำหรับเหมือนวัยรุ่นเราเนี่ยนะคะการใส่ใจความสวยความงามเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าตอนอยากให้หันมาดูแลสุขภาพจากภายในมากกว่าเพราะว่าถ้าภายในเราแข็งแรงโอเคเนี่ยเราก็คือพร้อมที่ว่าคือมันจะดูดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะอย่างเช่นว่า การล้างสารพิษภายในตัว แต่ละวันเนี่ยเราทานอาหารเหมือนเช่นอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างคือมันก็สะสมอยู่ข้างในนะคะรวมถึงอาหารเสริมที่มีมากมายแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจเรียนรู้รับรู้สิ่งใหม่ๆอย่างเช่นผลิตภัณฑ์จากที่นี่ค่ะคือเริ่มต้นจาก ต้องเปิดใจก่อนว่ากล้าที่จะลองค่ะแล้วคือต้องขอบคุณพี่เปิ้ลขอบคุณพี่ๆที่ ศูนย์พัทลุงแล้วก็ทีมงานไทยธรรมมากๆค่ะค่ะก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะผลิตภัณฑ์เรา คือ อยากให้รู้จักแล้วก็รักเองอะค่ะเพราะว่าผลที่ได้มาคือเกินคุ้มมากกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้
<laughs> ค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะน้องน้ำตาลบอกว่าได้ใช้มาระยะหนึ่งอย่างที่อย่างที่ได้ยินจากปากเธอเองนะคะเคยใช้แล้วแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นของใครไม่รู้เลยว่ายังไงแล้วไปเจอที่พัทลุงบ้านตัวเองก็เลยใช้ต่อเนื่องมาและยังได้แนะนำให้คนอื่นด้วยอีกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์แล้วก็คล้ายกับเรื่องราวของตัวเองโทรเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะคุยกับน้องน้ำตาลได้เธอบอกว่ายินดีเสมอสำหรับทุกๆท่านนะคะวันนี้ทางรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพต้อง ขอบคุณคุณปิยพัฒน์สงมาศหรือน้องน้ำตาลนะคะที่มาจากจังหวัดพัทลุงเลยมาพูดเรื่องราวดีๆตรงนี้ให้เรารับฟังกันต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพกับเรื่องดีๆแบบนี้ในคราวหน้านะคะทีมงานและก็เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
และวันนี้ก็ได้รับความรู้และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจากพี่เปิ้ลจารุณีและบริษัทไทยธรรมอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยให้ร่างกายของคุณทรุดโทรมและค่อยหันมาดูแลตัวเองนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับมี documentary มาฝากกันอีกเช่นเคยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมไปติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโทรมาถามตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกลาภูมิแพ้ ภูมิแพ้ คือภาวะภูมิต้านทานไวเกิน หรือ Allergy มาจากภาษากรีกโบราณ ซึ่งหมายถึงการหายใจแรง เป็นภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองที่มากเกินไปต่อสิ่งที่มากระตุ้น ซึ่งจะเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ ในคนแต่ละคน สารก่อภูมิแพ้อาจจะเป็นสารต่างชนิดกัน ผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ จะมีภาวะภูมิต้านทานอ่อนแอไปด้วย เนื่องจากระบบภูมิต้านทานถูกกระตุ้นให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา ผู้ป่วยภูมิแพ้เรื้อรังก็จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อต่างๆได้ง่าย และนำไปสู่โรคหอบหืด โพรงไซนัสอักเสบ และทางเดินหายใจอักเสบเรื้อรังได้ การรับสารก่อภูมิแพ้มีได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่เกิดจากการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ที่ผิวหนัง การรับสารก่อภูมิแพ้ทางลมหายใจ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของฝุ่น ไรฝุ่น หรือละอองเกสร การรับสารก่อภูมิแพ้ทางอาหารเป็นต้น ในร่างกายของเราจะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องภูมิแพ้ มีชื่อว่า มาสต์เซลล์ ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีปฏิกิริยาเฉพาะเจาะจงกับสารก่อภูมิแพ้ในแต่ละคน เมื่อมาสต์เซลล์ได้รับสารก่อภูมิแพ้ มาสต์เซลล์ก็จะถูกกระตุ้นให้มีการหลั่งสารฮิสตามีนออกมา ซึ่งจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆกันต่อร่างกาย ตั้งแต่น้ำมูกน้ำตาไหล ไอ จาม อักเสบ บวม แดง อาการมีทั้งแบบเฉียบพลัน และอักเสบแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆด้วย แพทย์ทางเลือกในปัจจุบันมีการนำเอาสารสกัดหลายชนิดมาช่วยในเรื่องโรคภูมิแพ้ สารธรรมชาติเหล่านี้มีกลไกหลักๆในการทำให้มาสต์เซลล์มีการคงตัว ไม่ไวต่อการถูกกระตุ้นโดยสารก่อภูมิแพ้ จึงไม่ทำให้สารฮิสตามีนถูกหลั่งออกมา ซึ่งต่างกับยารักษาโรคภูมิแพ้ ซึ่งเป็นยาต้านฮิสตามีน การใช้สารสกัดเหล่านี้จะช่วยไม่ให้ผู้ป่วยมีภาวะภูมิต้านทานไวเกินได้ และเมื่อฮิสตามีนไม่ถูกหลั่งออกมา ก็จะไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้น สารธรรมชาติในสูตรของแพทย์ทางเลือก เพื่อช่วยให้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น มีตั้งแต่สารสกัดจากพลูคาว สารสกัดจากมะขามป้อม เบต้ากลูแคน ซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์และวิตามินซี การใช้สารต้านอาการภูมิแพ้ใดๆก็ตาม จะเห็นผลดียิ่งขึ้น หากมีการใช้สารสกัดจากเมล็ดองุ่นร่วมด้วย มีรายงานวิจัยมากมายพบว่าสาร โอ พี ซี ในเมล็ดองุ่นทำให้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น เนื่องจากการรับประทานสาร โอ พี ซี จะทำให้มีการผลิตฮิสตามีนน้อยลง ซึ่งลดความรุนแรงของอาการแพ้ลงได้ การป้องกันและรักษาโรคภูมิแพ้ ผู้ป่วยควรจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และป้องกันตัวเองจากความเครียด หรือหาวิธีคลายเครียด ที่สำคัญที่สุดคือ หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ ส่วนการใช้สารสกัดธรรมชาติชนิดต่างๆที่กล่าวถึงในการช่วยอาการภูมิแพ้ แนะนำให้บริโภคก่อนเกิดอาการแพ้ ก่อนฤดูการเกิดไข้หวัดใหญ่ หรือฤดูที่โรคทางเดินหายใจระบาดอย่างน้อย สอง สัปดาห์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Plus Lycopene สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยทำอาไลแอนซ์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Oil Plus Grape Seed Extract น้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็น ผสมสารสกัดเมล็ดองุ่น ปกป้องหลอดเลือด ชะลอความชรา บำรุงผิวพรรณ บริษัทไทยทำอาริอันส์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพโทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟิชเชอร์โกล สารสกัดจากน้ำมันปลา ดี เอช เอ อี พี เอ และสารสกัดจากใบแปะก๊วย สารอาหารบำรุงสมองเพื่อความทรงจำ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลเจน แพทย์ทางเลือกสำหรับหอบหืด ภูมิแพ้ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศ ศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอคนิก้า สารสกัดไลโคปีน สาหร่ายสไปรูลิน่า และแอลซีเทอีน โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรีผลา สารสกัดสมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อม จากนิวตราเฮอร์เบิล นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกรบริษัทไทยทำอะไรอานซ์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลีวา สารอาหารเพื่อการบำรุงตับ จากนิวตราเฮอร์เบิล นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยทำอะไรแอนซ์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแม็กไวท์จากกูต้าไทโอน สารสกัดจากเปลือกสนและเมล็ดองุ่น โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B Drinks Collagen คอลลาเจนเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก นิวตราเฮอร์เบิล นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกรบริษัทไทยทำอะไรอานซ์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า